กดเลย เอ่อโมโมทาโร่ตันโจซันเก้นะครับ ตัวนี้อาเกะโยนไซนะครับ เจ็ดสิบเซน female ครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาที่เอ่อจริงๆผมขายไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นะครับที่ผ่านมา แล้วก็ผมขอลูกค้าซื้อกลับนะครับ ตอนนั้นมัน เอ่อไม่ได้สวยอย่างนี้นะ แต่ว่าผมเองปลามันอยู่กับผมนะ ผมเลยรู้ว่า เอ่อตัวนี้มันดีเกินกว่าราคาที่ลูกค้าซื้อไปนะ ผมเลยซื้อกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมเอาไปลงใน งาน ที เอ็น พี เอ นะครับ เป็น Dream Koi นะครับของ พี แอล นะครับ ก็ยังไม่มีลูกค้าติดต่อมานะครับ อีเวนต์นี้ก็ เอ่อ จริงๆความพร้อมเนี่ยยังไม่ได้พร้อมมากนะครับ ดูจากดำยังไม่ค่อยขึ้นมามากนักเท่าไหร่ ครับ แต่ว่างานนี้มีรางวัล Best in เอ่อ Best in Variety ตันโจนะครับ งั้นตัวนี้ก็เรียกว่า ลงไปร่วมลุ้นนะครับ รางวัล Best in Variety นะครับ <coughs> จริงๆเนี่ยผมว่าปลาไซส์ เอ่อประมาณนี้นะครับกำลังดี กับการลุ้นนะครับรางวัลนี้ เพราะว่าตันโจ หรือว่าปลาที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับ เอ่ออาจจะ มีจุดอ่อนมากขึ้นนะครับ เนื่องจากอายุด้วยอะไรต่างๆนะครับ ก็เจ็ดสิบบุก แล้วก็ตัวผิวของมันเนี่ยเงามากนะครับ สังเกตว่าฟุกรินเนี่ย scale up ขึ้นมาแบบชัดมากๆเลยนะครับ เห็นเป็นเนื้อเนื้อเลยนะครับ เป็นสเกลนะครับ แล้วก็มีติดกินลินอ่อนๆนะครับ ทั่วตัวนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ ตัวนี้เป็นโมโมทาโร่ตันโจซังเก้ที่ดีมากนะครับ แล้วก็ซึมิเนี่ย ก็ดูยังเด็กด้วยนะครับ ครีบเคิบยังขาวนะครับ แล้วก็ ตัวดำเนี่ยก็ดูลึกมากๆนะครับ ดูจากที่ฝังๆอยู่ แล้วก็หุ่นตัวนี้ก็ดีมากเลยนะครับ ทรงหัวครีบเคิบ หลังแล้วก็เส้นท้องตัวนี้ดีมากๆนะครับ เจ็ดสิบ พอดีเลยนะครับ อาจจะขาดขาวนิดหน่อยนะครับ จริงๆตอนแรกผมว่า ตัวนี้จริงๆมันไม่ไม่ได้อยู่ใน list ที่จะเอาไปนะครับ แต่ว่ามีรางวัล Best in Variety เข้ามานะครับ ก็เลย เอ่อลองส่งดูนะครับ แล้วก็เป็นปลาทะเลกอยที่ สามารถทำรางวัลใหญ่ได้ในอนาคตอีกด้วยนะครับ ตัวนี้ผมเชื่อว่าถ้าเลี้ยงดีๆเนี่ยมีรางวัลใหญ่แน่ๆนะครับ ดูจาก pattern ดำแล้วก็แดงก็อยู่ center ดีนะครับ หว่างตาแดงก็ยังเด็กอยู่ นะครับ เรียกว่าสวยมากๆเลยนะครับ น่าจะเป็นตันโจที่ดีที่สุดในสต็อกผมแล้วนะครับ ตัวนี้ หลังสเกลนะครับ ผิว ซึมิเบนี้ดีหมดเลยนะครับ อาจจะติดเหลืองนิดๆนะครับตอนนี้ เพราะว่าผมไม่ได้คอนเลี้ยงอยู่บ่อ บ่อเลี้ยงของผมเองนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะเอาไปนะครับ แต่ว่ามีรางวัล Best in Variety นะครับ ให้ลุ้น ก็ ตอนนี้เจ็ดสิบบุพอดีนะครับ ลงเจ็ดสิบบุตันโจนะครับ สมบูรณ์มาก ไม่นอน ตัวเมีย แข็งแรงนะครับ ไม่ ไม่มีปัญหา ก็สู้ได้เต็มที่ครับ อีเวนต์นี้เปิด ราคาพิเศษ ใครที่หาตันโจแบบสุดยอดนะครับ ของโมโมทาโร่เนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ สวยมากๆ หัวเนี่ยเทียบกับมือผมดูนะ เจ็ดสิบพอดีนะครับ ลง เจ็ดสิบบุตันโจนะครับ งาน ซี เอ็น เอ ที เอ จี Full Size นะครับ อยุธยาซิตี้พาร์คนะครับ มีกินลิ้นด้วยนะครับ บางทีก็ดูสวยดีนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเป็นตำหนิแต่ผมมองว่าสวยดี แล้วก็มันโชว์ความเงาของผิวด้วยนะครับ ตัวกินลิ้น ตัวนี้อีกยาวๆนะครับ ใครที่หาตันโจสุดยอดนะครับ ก็ลุยได้เต็มที่ครับ ขอบคุณมากครับ ไปได้อีกยาวๆนะครับ เจ็ด แปดสิบ แปดสิบห้าบุก็ยังไหวนะครับ หุ่นแบบนี้ สวยมาก